ที่ผ่านมานะคะ เสนากับฮันคิวเหมือนสามีภรรยา เมื่อไหร่มีลูกเพิ่มอีกคนนึงก็ซื้อคอนโดอีก unit นึงให้ลูกอีกคนนึงอยู่ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ66ลูก66คนที่ผ่านมาคือเมื่อไหร่มีลูกเพิ่ม1คนเราก็ซื้อคอนโด1ห้อง1ห้องเองนะคะคอนโด one bedroom เล็กๆให้ลูกคนนี้อยู่ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่วันนี้เรามาเจอกันแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าเราตั้งใจจะมีลูกกันเยอะขนาดนี้ อยู่ๆแล้วเมื่อมีลูกมาคนนึงค่อยไปซื้อคอนโดที่หนึ่งเนี่ยดูมันเหนื่อยยังไงไม่รู้นะดูไม่ค่อยคุ้มเลยวันนี้เราก็เลยบอกว่าเปลี่ยนนี้ดีกว่า เรามาสร้างบ้าน50ห้องน้ำ50ห้องนอนรองรับลูกกันเลยดีกว่า ดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนบอกว่าวันนี้เราเป็นสามีภรรยากันแบบใหม่ วันนี้ยังไม่มีลูกไม่เป็นไร เราสร้างบ้านแบบที่มี50ห้องน้ำ50ห้องนอนรองรับเลย แล้วเมื่อไหร่ที่ลูกเกิดคนแรกลูกก็เข้ามาอยู่ในห้องนอนในบ้านหลังใหญ่นี้ใช่ไหมคะ แล้วบ้านหลังใหญ่นี้เวลายังไม่มีลูกคนที่สองเพิ่ม เราก็ทำอะไรคะพัฒนาตกแต่ง แล้วเวลาเป็นบ้านเนี่ยเราก็มีเวลาในการที่จะเวลาที่มันไม่มีลูกคนไหนเพิ่มเนี่ยเราก็มีเวลาในการจะปรับปรุงใช่ไหมเอ้ยน้ำรั่วเปล่าวะมาปรับปรุงบ้านแล้วเวลามีลูกคนที่สองเพิ่มเราทำไงคะง่ายขึ้นมากเร็วขึ้นมากไม่ต้องไปหาคอนโดรายห้องแล้วเราทำไงคะมีลูกคนที่สองปุ๊บเอาลูกมาอยู่ในบ้านหลังนี้เลยถูกไหมคะ เวลามีลูกคนที่สามปุ๊บเราก็ลูกคนที่สามมาอยู่ในบ้านหลังนี้เลย แล้วเวลาลูกมีหลายๆคนเนี่ยแล้วอยู่ที่เดียวกันเนี่ยคุ้มค่าการเดินทางมากเลยนะ เวลาสมมุติว่าลูกทั้งหมดเนี่ยต้องเดินทางไปโรงเรียนก็จะคุ้มค่าเวลาเดินทางไปโรงเรียนมากใช่ไหมคะแต่เมื่อก่อนลูก66คนเนี่ยอยู่คนละคอนโดเนี่ยเวลาไปไหนบางทีก็ลำบากในการจัดการเนาะดังนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือว่าแทนที่จะบอกว่ามีลูก1คนไปหาคอนโด1คอนโดมาอยู่วันนี้เราเปล่าเราบอกว่าต่อไปเนี้ย พ่อแม่2คนเนี่ยก็จะสร้างบ้านหลังใหญ่50ห้องแล้วก็รองรับลูกทุกคนที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วเวลาลูกยังไม่พร้อมจะมาเช่นช่วงเวลานี้บางช่วงเราบอกว่า โครงการยังไม่ค่อยมีโครงการน่าลงทุนนะตลาดไม่ดีเราพัฒนา บ้านเรา ให้เป็นบ้านที่ดีแข็งแรงมีความสามารถในการแข่งขันที่มากขึ้นนะคะเพราะเรา commit กันไงคะเพราะเรา commit กันแล้วว่าเราจะมีอีก49ลูก49คนมีลูกอีก48คนตามมานี่คือความเปลี่ยนแปลงนะคะ